สวัสดีครับ สวัสดีครับต่าย MC เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี รถสวยๆรถดีๆอย่างเงี้ยต่ายมีเพียบ เพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องตกใจพี่ไม่ต้องกลัว กล้าซื้อกล้าเข้ามากล้ามาถาม เดี๋ยวต่ายมีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่เองนะครับ วันนี้มิตซูบิชิรถร้วน เครื่อง สองพันห้า ตัวเตี้ยๆแบบนี้ขายไม่แรงนะมามาชมกันเลยดีกว่าพี่คันแรกเลยเหนืออื่นใดต่ายเขาฝากหน่อยพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบเรื่อง Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยเครื่อง สองพันห้าร้อย ให้พี่เสมอ add ไลน์เพิ่มเพื่อกดติดตาม YouTube ช่องต่ายช่องนี้ให้สักนิดนะครับพี่ คันแรก Mitsubishi Triton สีขาวคันนี้จดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย โล เท่านั้นเองเกียร์ธรรมดา เนี่ยแหละ สวยๆต่ายจำหน่ายเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใช้เงิน เก้า บาทออกรถผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนติดต่อต่ายได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบแน่นอน มา มา คันที่สองพี่มิตซูบิชิตัวเดียวกันเลย เครื่องเหมือนกันเลย แต่วิ่งมาเพียงแค่ หกพันห้าร้อย กิโลเท่านั้นเอง หกพันห้าร้อย กิโลคันนี้จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง จำหน่ายแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เก้า บาทออกรถผ่อนอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาท จำกันไว้ จำกันให้แม่น เพราะเรามีเยอะอะ ตัวพิเศษโรงงานกันบ้างเลย กับตัว Mitsubishi Triton สีขาวดำขาวดำนะครับ Ralliart จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง ไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่น โล ตัวพิเศษราคาที่จำหน่ายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เก้า บาทออกรถผ่อน แปดพันสามร้อย บาท เพราะฉะนั้นถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่เมื่อไหร่ติดต่อต่ายได้เลยที่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาของเจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีรถยนต์มือสองทุกยี่ห้อให้พี่เลือกแน่นอน วันนี้ต่ายไปก่อนครับผม สวัสดีครับ